เจ็บไหม
เจ็บ
เจ็บไหม
เจ็บ โอ้โห
หูแตกเลยลุงมด
ไม่จ๋าไม่จ๋าอย่าเพิ่งไปหาพี่ทำไม อันอันนี้ ให้ลูกไป ให้ลูกไปดูไป เจ็บไหม
โอ้
ลุงมดแล้วอีกเครื่องหนึ่งทำไมมันไลฟ์ไม่ได้อ่ะ
เจ็บไหม
อะไรครับ
มันเชื่อมต่อกันแต่ว่ามันเป็นอะไรทำไมมันไลฟ์ไม่ได้
ไปเถอะ
ไม่รู้
มันก็บอกว่ากำลังโหลดกำลังโหลดแต่ก่อนนี้มันได้นะ
ไม่กลัว ไปยาวลูกมา
มันต้อง เน็ตหรือเปล่า
ไม่ที่อยู่บ้านมันก็เหมือนเดิม
พี่เพชรปั่นเป็นไหมล่ะลูก
ไปยับ
โอ้เพชรก็เป็นเนอะ
ลูกขึ้นรถดีค่ะ
ลืมให้ป้าหนูดู
ไม่อยากขึ้นรถกับแม่ แม่ขึ้นรถกับพ่อเลย
โอ้โหโอ้โหโอ้โหพ่อถีบได้แม่แม่ให้พ่อถีบก่อนแม่ให้พ่อถีบก่อนแม่
ไม่ต้องไม่ต้อง
อ่าอ่าเดี๋ยวพ่อจะถีบแม่โอ้โหไม่ได้ได้ดิ ไอ้ถีบได้แล้วพ่อ
เพชรระวังประตูนะลูก
รอให้กำลังใจเออเลี้ยวเลี้ยวลูกเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวเหมือนพี่พลอยนะ
มาปั่นขึ้นมาลูก
โอ้ร้องไห้
ปั่นขึ้นมาหาตาเร็ว ลุงมด
ดูพี่ดูพี่ โอ้หมุนเออหมุนไปหมุนไปโอ้หมุนเลยหมุนเลยลูกหมุน
ลุงมดลุงมดลุงมด
ได้เลยได้เลยเอาอีกนิดนึงอีกนิดนึงลูกอีกนิดนึง
อ่าอีกนิดนึงก็เป็นแล้วลูกมา มาถึงตาเลย
ไว้ เอาเพชรหมุนไปลูกหมุนไปหมุนไป
สวัสดีครับคุณ
ข้างหน้าลูกหมุน
อะไรโอ้
เพชรรัตน์
ข้างหน้า
ยอะไรอ่ะ
เจ็บไหม
เจ็บ
สวัสดีครับพี่หมู เอามาชนตาทำไมคะ
ฟัง
เจ็บไหม
ที
เจ็บสิคะ
ร้องไห้ไหม
ฮะ
ร้องไห้ไหม
เจ็บไหมคะ
ร้องไห้ไหม
เดี๋ยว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 มันไหล
จะมาเล่นอะไรอีกคะ คนอะไรน่ารักจัง
ไปปาน ปานได้ลูกปานปานให้ครบรอบอย่ายกขาดิ
ชนตานะชนตานะ
เอาชนกันแล้ว
ชนตานะ
ต้องตามนะ
โอ้
ที่ตามไม่ใช่
ขี่ไม่เหมือนใครเลยเนาะ เอาเพชร ขี่โลกจำเลยเลยลูก
เอา บ่แบบนี้ก็ปั่นเป็น
เอาขาลงลูกมันจะล้มมันจะล้มเอาขาลง
อ๋อดูละ
เห็นไหมเห็นไหม ไปถอยไปปั่นให้ตาดูหน่อยเพชรปั่นเป็นยัง เพชรได้ฝึกให้เป็นไปเหมือนพี่ เอาให้พี่สอนท้ายไปเพชรไปปั่นไปแรงๆ หน้าแดงแรงไม่ออก
ถอยหลัง
ความ
สระอีกลูกจับยังพอ
ฮะ
ไม่มีแรงอ่ะแรงไม่
จับยัง
ใคร
ถึง
สระอีกลูก
อันไหนนะ
สระที่พ่อซื้อใหม่อีกลูก
สูบแล้วบ่อสองไม่ค่อยมีปลา
ถูกแล้ว เหรอ
บ่อสามก็จะเอาอีกแล้ว
<laughs>
สามสี่หาเวลาว่างก่อน เพชรเอาให้เป็นลูก เห็นเห็นเลยกำลังกำลังแตกต่างกันนี่ดิ โอ้โหโอ้โหเพชรพลอยเหยียบน้อง เพชรระวังเหยียบขานะลูก
อะไรนะคะ
เมื่อวานได้สี่รอบนะลุงหมด
ฮะ
ไอ้พลอยขี่จักรยานรอบหมู่บ้าน ได้สี่รอบ
โอ้โห
มีให้เลยเหรอ
ยายสองตาสอง
แตงโมแตงโมแตงโม แตงโม
แตงโมเป็นยังไงเลยลูก
อืม
แตงโมรสลูกโตๆรสหวานเหรอ
ผีเชื่อผีเชื่อ
อะไรไปเลียอะไรน่ะ ฮะ
กระต่ายกระต่าย
เอ้ย กระต่ายปิ้วๆแล้ว
แตงโมแตงโมแตงโม แต่ ไม่ใช่เล่นหรอก
สวัสดีคุณยัน
ทำไมอะคะ
สวัสดีคุณดุเดือน
อยากเล่นด้วยได้ปะ
ได้
ครับคุณพิมพา
ได้
หนาว
ได้ ได้
โอ้ปล่อยมือด้วยพ่อ ตาเล่
นี่ปล่อยมืออีกนี่ปล่อยมืออีก
นี่ปล่อยมือด้วย
ปล่อยมือโชว์
ก็หนา
ปล่อยมือโชว์เลยค่ะ
เยี่ยมเยี่ยม ปล่อยดูสิอ้า
โน่นปล่อยมือโชว์เลยค่ะ เก่งจัง
ไปไปกับใครไหม
อ่ะเพชรเพชรปล่อยมือกับปล่อยไหมเพชร ดูดิ เพชรเป็นไรอ่ะ
นักภาคนั่งอยู่คุณครับ
เพชรเป็นไรจ๊ะ
<laughs> สวัสดีครับคุณพุท
ฮะ เออน่าสงสารจังเลยเขาบอกเพชรเป็นไรจ๊ะ
ธาดา
เพชรเป็นหมอ
น้องเพชรกำลังฝึกสอนอยู่ค่ะ
เป็นหมอค่ะ
อีกไม่นานก็คงเป็นละค่ะ
เหนื่อยค่ะ โอ้เพชรเหนื่อย เพชรเหนื่อยเหรอคะมาหอมทีนึง หอม ทีนึง
หนึ่งสองสาม
เหนื่อยเหรอลูก
ได้เลย มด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 
ฮะ
มด
ลุงมด
โอ้เก่ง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 
ลุงมดเพิ่งมาถึง
เก่งเก่ง
มาจากไหนนะลุงมดเมื่อคืน
นครสวรรค์
นครสวรรค์ดิ่งมานอนขอนแก่น
ครับ
ออกกี่ทุ่ม
โอ้ยดูพี่พลอยดิโอ้
ที่หนึ่งครับ
ตีหนึ่งโอ้
จ๋า ไปไหน มึงจะต้นหอมอยู่ไหนเนี่ย
แต่ดีหน่อยคืนนี้ได้พักอยู่
โอ้โหเห็น มันตายแล้วว่า
เหยียบแล้ว เหยียบแล้วคือ
อันนี้เขาเรียกไลฟ์สดจริงๆนะ
เอาใจ
คุณยายก็ยังไม่ได้อาบน้ำเลย
ผู้ช่วยไฟก็ได้อีก น่ะ
พลอยแข็งแรง แข็งแรงมากกล้ามเป็นมัดมัด
มา
สวัสดีครับคุณสุพรเพิงเวศ สวัสดีครับคุณ
แล้วยายจะขี่ตรงไหนล่ะ
นภา
มันเต็มพอดีอ่ะ มันเต็มแหมลูก
คุณศรีนวล ทะเลอ่านไม่ทันหรอกครับสายตาไม่ค่อยดี
แต่ถ่ายรองเท้าก่อน
ใช่ใช่ยายไปใส่รองเท้าก่อนนะ
คืนนี้หยุดค่ะ
อย่าพี่รอตรงนี้นะ
ลุงมดคืนนี้หยุด
ค่ะรออยู่ตรงนี้นะคะ
พรุ่งนี้งานงิ้วกระนวลครับ
พี่พ่อรออยู่ตรงนี้ไหม
คืนนี้ลุงมด
รออยู่
อรดีหยุดค่ะ
เอา เอานี่ไงรูปเมื่อคืนนี้ไปแม่ดูสิ
ได้อยู่กับลูกลูก
ลูกยายโอไปไหนอ่ะ นี่ไงรูปเมื่อคืนนี้อีกรูปนึงไปไหนไม่รู้
พี่โอ๋อยู่ไหนเนี่ย
ใส่ใส่เสื้อตัวนี้ไม่ดีนะ
เรียนนักภาคก่อนพี่น้องภาคบ่ทัน
เอาไม่ต้องพากหรอก
อ่ะช่วยภาคหน่อย
นั่งเฉยๆก็ได้
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
โอ้ย กดไลค์กดแชร์ส่งดาวให้ด้วยนะคะทั้งสี่ตัวเห็นว่าดาวให้ได้อยู่ เฮ้ยตาเล่เนี่ยอุ้ยตัวน้อยมากเลยอ่ะ ว้าตัวซื้อมันตัวน้อยเถอะ น้องเพชรน้องพลอยเก่งมากค่ะ ใช่ค่ะนนท์ โอ้โหรถคันนี้มาแล้วอ้าวมาแล้ว เฮ้ย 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 น้องมองหันแมงบงอยู่นี่ไหมพี่น้องนะตูนตูบักย้อยน้องเพชรมันไหลใส่ข่อยมองหัน นะ นอนคิดถึงเขา เลยหวานเพื่อนเราเขียนให้ <laughs> วาย วาย <laughs> เพชรขึ้นรถพลอยขึ้นรถเออเออไปเลยค่ะ let's go ฮึดฮึดอึดโยกเยกเอออ้าว
แม่ไม่รู้แม่ สลับไปแล้ว
เอา เอารูปมาให้หน่อยน่ะนะรูปหนูอ่ะ
แม่จะแม่จะเลือก
เออแต่
แต่เพชรไปได้ไป
จ้า
ไปได้ทำไม
ค่ะเอามาให้ยายแตนลูก เอามาให้ยายแล้ว
เจอแล้วแต่ดูนี่
อ๋อ
เออ มันเป็นกับ
มดแดงกัด ดูสิ เออมดแดงกัด
พี่แต่ที่ไหนเนี่ย
ไหนนะคะ
พี่แต่อยู่นี่
ไหนดูหน่อยดูหน่อย ฮ่าไหน เมื่อคืนนี้เราไปงานใช่ไหมนี่ใครน้องเพชรน้องพลอย โอ้โห
ฉันอยู่ไหนนี่นี่
ไหนยายแตนอยู่ไหน
นี่
โอ้ยายแตนนะยายแตน อ่าหน้าตาไม่เหมือนใครเลยหน้าสีดำกว่าเพื่อนเลย ไม่ได้
สีน้ำกบ
ยายแตนไม่ได้ทาแป้งไง ยายแตนยายแตนจ๋า
แตงนี่
ไหนดูยังไงลูกโอ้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 ใช่ใช่เออ
ข้างหลัง
พี่พลอยทำดูจี ฮึดฮึดฮึดโอ้โห
ไม่ได้เหรอ
ทำไม่ได้ค่ะ โอ้ได้ดาวแล้วหนึ่งร้อยดวงขอบคุณค่ะ ฮึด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 กำลังใจละมีกำลังใจละ นี่ไงคะรูปเมื่อคืน นี่อ่ะ รูปยายโอไปไหนนะ
เห็นไหม
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ยายโอดูนี่
รูปยายอีทกับยายหน่อยไหนน้องเพชรน้องพลอยไหนอะลูก
ตรงนี้
อยู่ตรงนี้อ๋อ
พี่พลอยพี่พลอยพี่เพชรไถอะไรอ่ะ
อ่าพี่พลอยเหรอคะน้องเพชรเหรอน้องเพชรใส่มงกุฎค่ะ
พี่พลอยพี่พลอยเอาอะไรอ่ะ
พี่พลอยถือกล้องค่ะ ใช่
พี่ชื่ออะไร พี่อะไรนี่คืออะไรนี่ไปได้หนูกลัว
เอาไปเร่งดึงละ เร่งดึงเร่งดึง เด้งดึงเด้งดึง เด้งดึง
เต่าเอ้ยเต่า ไม่ได้
อืมฮึฮึเออหลับตาหลับตา <laughs> พี่พลอยหลับตาทำไมอ่ะ <laughs> หลับตาปิ๊บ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  แม่แอนอาบน้ำอยู่ อ้าวแล้วหนูเอามาแล้วจะขึ้นได้ไงอะลูก อ๋อขึ้นแบบไหน อ๋อ เหรอเหรอเหรอไหนไหนทำไงอ๋อจะเอาตัวนั้นแทนโอ้โหดูนะคะดวงดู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 ความสามารถของเด็กๆเอาบันไดออกบันไดตัวนี้ออกมาเขาจะเอาตัวนั้นขึ้นมาเนี่ย อ่ะดูนะ
แต่มาลูกให้หนูหน่อย
โอ้ยกเองเลยค่ะ โอ้โหขึ้นได้ด้วยอ่ะ อ้าวแบตหมดอ่ะตา